ใช่ไหม ใช่วันนี้วันเสาร์ โอเคไม่เป็นไร วันนี้นะเราก็นะผมหาแพลตินัมมาซื้อ Ao ming จนได้นะครับสี่แพลตินัมที่เหลือกับเมื่อวานแล้วผมก็เหลือแพลตินัมอยู่หนึ่งแพลตินัม แน่นอนครับนะแพลตินัมเหลือน้อยขนาดนี้ผมไม่ได้อัปเกรดอะไรเลย โอเคส่วนหุ่นยนต์เหรอผมเป็นนะผมว่าผมจะเปลี่ยนนิดหน่อย เอางี้แล้วกัน เพราะตอนนี้เซตนี้ผมมันเริ่มไม่ค่อยไหวแล้ว มาอัพหน่อย อัพได้แค่นิดหน่อยนี่แหละครับนะ แล้วก็กริฟฟินคงจะยังอยู่ต่อแล้วมั้ง ฟูจินก็เริ่มอยู่ไม่ค่อยได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยโอเคก็ตามสไตล์นะเราก็จะ เล่นไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะจะได้ไททันนะเราค่อย เริ่มใหม่โอเคแล้วเราก็ไปรอไททันกันเลยเพื่อนนะตอนนี้ไททันของผมพร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะผมก็จะทำการเปลี่ยนหุ่นยนต์เลยแล้วกัน คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ่าเปลี่ยนหุ่นยนต์ไม่ได้บรรลัยละงั้นผมบวกกับตัวนี้เลยเข้ามาเลยฉันไม่กลัวแก เอาเฮ้ยผมกะจะตายนะเนี่ย ชนะได้ดันชนะอย่างเงี้ยโอ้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  พี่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 โทษพี่ โอ้โอ้โอ้ไอ้นี่เอ้ยโอเค มามารีวิวไททันกัน ไอ้นั่นก็ไททันเราก็ไททัน ไททันทีมศัตรูกับไททันทีมเราดูจะใกล้เคียงกันยังไงรู้ เข้ามาเลยมาผมจะสู้กับเขาเลยเฮ้ยยิงสิยิงยิงยิง ปึ้ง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 เรายิงแรงมากเนี่ย ผมกับเขาบินได้เหมือนกันนะ โอ้เขาบินละเขาบินละเขาบินสูงกว่าผมด้วย เฮ้ยตายสิให้ตายจะเอางี้จริงดิ เอ้าเป็นไรละลงก็ไม่ได้ ปืน reload เร็วๆผมมีเป้าหมายในการ บินครั้งนี้แค่จะกำจัดเขาเพราะว่าตัวนี้เป็นไททันโหดมากผมต้องรีบช่วยทีมเดี๋ยวนี้โอ้ย คือมันไม่ค่อยแปลกหรอกนะผมไปได้ยินฉายา Ao ming มาว่าไททันกระดาษ เพื่อนสิ่งที่ฉันทำไปมันจะไม่สูญเปล่า โอเคสิ่งที่ผมทำไว้ไม่สูญเปล่าจริงๆโอเคไปเกมต่อไปกันเถอะ ทุกคนครับ ตอนที่ผมเล่นรีวิว Ao ming มาเมื่อกี้อยู่ดีผมมาเจอนี่เฉยเลยทีม deathmatch แบบ ห้า วี ห้า ขนาดที่กำหนดเองเหรอ จะมีเวลาจำกัดและแผนที่ขนาดเล็กเท่านั้น อ๋อคือแบบกะให้ตีกันอย่างเงี้ยโอเคไหนเรามาลองดูกันหน่อยแล้วกัน มา ทีม deathmatch ห้า วี ห้า ที่รวดเร็ว อันนี้ผมจะไม่ตัดไปตอนที่ผมได้ไททันนะเล่นคาคลิปนี้เลย ไหนมาลองดูสิ โอเคไหม โอ้โหหุ่นผมดูกังที่สุดในนี้แล้วอะ ใช้แค่กิฟฟิน โอ้เพื่อนยิงแรงจัดเลย โอ้มัน มันล่องมันล่องหนต่อเรดาร์ ฟิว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  ไหนดูซิโอ้โหเพื่อนนายจะโหดเกินไปแล้ว โอ้เขากระโดดเขาหลบในนั้นอะ แล้วผมระยะไม่ถึงเลยนะ ดี เข้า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 แรงด้วยเข้าเยอะอยู่ดีเฮ้ยยังดีครับเนี่ยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ยิงไป เรียบร้อย อืมปกติ War Robot มัน หก วี หก ใช่ไหม อ๋อคือเขาจะให้เล่นในแผนที่แบบมันเล็กๆพอ โอเคยังพอเข้าใจได้แต่ผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนเหมือนทีมเดธแมทนะ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ก็เหมือนมาเล่นทีมเดธแมทนะผมดูแล้ว ดีขอยิงหน่อยเอาเฮ้ยกระโดดหลบอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โอ้บันไลแล้ว บันไลแล้วไงทีนี้ เฮ้ยรอดเฉยดีนะเพื่อนช่วย ขอบใจเพื่อนแต่ปืนฉันหลุดไปแล้ว โอ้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 หนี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  โอ้เรียบร้อยฮะ งานนี้ผมว่าสกอร์เปียนต้องมาแล้วล่ะวาร์ปไปข้างหลังมันเลย โอ้โหทีมเราดูได้เปรียบมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะวาร์ปไปข้างหลังเขา ฝั่งศัตรูมันจะเหลือแค่คนเดียวแล้วนะ จากอยู่ดีทำคลิปรีวิวไททันอยู่ดีมาเล่นเกมโหมดพิเศษ เฮ้ยไอ้นั่นมันจัดการเพื่อนเราได้ มันไม่ธรรมดาจัดการมันเลย ปิ้วปิ้ว อ้าวเฮ้ย อย่างนี้เอ้าอย่างนี้ก็ได้เหรอ เอามันวาร์ปกลับมานี่ผมก็วาร์ปกลับมาแล้วกัน อ๋อมันดูแบบว่า ผมไม่ได้ใช้ไททันหรอกดูจากสภาพ โอ้เขาหุ่นยนต์โกงงั้นอะ โกงจัดเลยหุ่นยนต์ตัวนี้ เรารอว้าไปข้างหลังเขาอย่างเดียว ไปเลยจังหวะนี้ โอ้ น่าสงสารอยู่นะ ตัวลุมขนาดนี้ หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ผมจะได้รีบไปรีวิวไททันต่อ น่าจะหมดแล้ว โอเค ไปรอดูแมตช์ต่อไปเลย โอเคนะ ตอนนี้ทีมผมกำลังเสียเปรียบอย่างมากเลย ตอนนี้คือแบบ โอ้โห ผมจะได้รีวิวไหมนะ ถามจริง เอาไอ้นี่ เอา เอา จบเหตุแล้ววันนี้ โอเคนะ ครั้งต่อไปเราจะทำการรีวิวในโหมดนี่นะ อ่า ตะลุมบอลนะ โอเคมากัน คือผมรีวิวมาหลายแมตช์มากนะ แต่จริงๆไม่แทบจะไม่มีแมตช์ไหนเลยที่ผมจะใช้ไททันได้ทันนะ ก็คือแบบยังไงอ่ะ คือแบบเกมมันจบก่อนอ่ะ ก็เลยต้องมา ก็เลยทำได้แค่นิดหน่อยนะ เข้ามาเลย นาตาชาเหรอ ไม่กลัวหรอก กลัวแต่ตัวโหดๆอะ ตัวชิ้นส่วน โอ้ โอ้ กรุณาให้ผมตั้งหลักก่อนก็ได้นะครับ โอ้ปืน เราดูถูกปืนกลของเขาอะ ปืนกลที่เขาติด เออ อย่าเพิ่งยิงครับ อย่าเพิ่งยิงคนหนึ่งหนึ่งกันอยู่ ฟิวฟิวฟิวผมไม่รอดหรอก ดูจากทรงอะ ทำไงดีเนาะ อู้มีสไนอีก โอ้นั่นมัน ฟูจิน เอ้ย ไม่ใช่นี่ ไลจินนี่ เอามาเลย ไอตัวนี้มันเคยเป็นหุ่นยนต์ดังนะผม เมื่อก่อนผมเคยอยากได้หุ่นยนต์ตัวนี้มาก โอ้เขากลางโลกเขากลางโลก ไอหุ่นยนต์สองตัวนี้ฟูจินกับไลจินมาพร้อมกันนะ ที่ผมเล่นอยู่คือฟูจิน โอ้ไลจินเราเกือบไปแล้ว สองตัวนี้เคยดังมากนะ เพราะเป็นตัวแมงมุมสองตัวแรกของเกม แต่ตอนนี้ก็นั่นแหละตัวแมงมุมเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด เข้ามาเลย เรียบร้อย ไอตัวนั้นยิงไป นั่นมันตัวอะไรผมมองไม่ชัดเลย โอ้โห ยิงไกลด้วย ผมยิงไม่ถึง เขาอยู่ไกลเกินไป ผมควรออกห่างนะ เอาจริง โอ้ฝั่งนี้ก็มาอีก ตอนนี้ผมไม่ค่อยกลัวหรอก ผมกลัวตอนนี้มากกว่า มันยิงไกลมาก แถมมันยังมีเลเซอร์ติด พูดไม่ทันขาดคำมันยิงผมแล้ว ตอนนี้ดูจะไม่ค่อยน่ากลัวอะไรมากหรอก ยิงไปเลย โอ้สองรุมหนึ่งแบบนี้เลยเหรอ เรียบร้อยฮะ ตรงนั้นดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหม แต่อย่าเปิดใช้ skill อะไรที่มันดูแพงๆเลยนะ โอ้ครึ่งหลอดแล้วอ่ะอีกนิดเดียว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอสักห้าวิห้าวิเถอะเพื่อนเพื่อน เพื่อนขอร้องขอร้องอย่า อ่ะ ไม่เอานะเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเลย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว อะไรเนี่ย สวัสดี ยิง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  ขอร้องละนาย เออเรียบร้อยทำได้ไงไม่รู้เหมือนกันอะ สกอร์เปียนเหรอ เอิมนายอย่าหันมาทางนี้สิ เขาหันมาแต่เขาไม่ยิงผมฮะนี่ผมเล่นกับ BOT หรือเปล่าทำไมหลายๆคนชอบยืนนิ่งอยู่กับที่อะ หรือว่าคือยังไงเขาเน็ตไม่ดีเหรอ งั้นผมยิงไปเลยแล้วกัน อืมงั้นเราไปจัดการสองคนนั้นดีกว่าไททันผมใกล้จะพร้อมแล้ว เฮ้อ เข้ามาเลยไททันผมพร้อมแล้วจัดการลีโอเสร็จเดี๋ยวผมไปเอาไททันมาเลย เรียบร้อยฮะเปลี่ยนหุ่นยนต์เลยมา Ao ming มา มาแล้ว ไหนดูซิจัดการใครก่อนดีนะ <laughs> Ao ming นี่คือเปราะบางมากนะเอาจริง ผมจำได้อยู่มีฉายาว่าไททันกระดาษเอาระยะไม่ถึง แต่เอาจริงยิงแรงมากนะ Ao ming เนี่ยคือแบบ ยิงแรงจนผมแบบโอ้ชื่นชมแบบยิงแรงสุดในบรรดาสามไททันที่ผม เห็นมาแล้วสามไททันตัวแรกอะ มีอะไรบ้างอะเฮ้ยคิดมาคิดมาแต่ผมยิงไม่ถึงอะ ถึงแล้วถึงแล้วมา ยิง ขอรี เอช พี ไปด้วยแล้วกันเพราะว่าฮิตมันคิดมัน เอช พี เยอะมากนะ โอ้บันไลแล้วไงผมไม่น่าจะจัดการเขาได้ในตอนนี้ ผมลงก่อนผมลงก่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเขายิงแรงมากจริงๆแล้วเหมือนเขาจะโดนหุ่นยนต์จัดการนั่นน่ะหุ่นยนต์แบบไม่ใช่ไททันอะ ทำไงดีเนี่ยถึงจัดการคิด ผมว่าบินอีกสักทีนึงก็จัดการคิดได้แล้วล่ะ คิดมานี่มา ปึ้ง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  เรียบร้อย ไอ้ตัวนี้มันหุ่นอะไรอะ Ultimate Destia ทำไมมัน ทำไมมันถึงช่างกล้าประชันหน้ากับคิดขนาดนั้นอะ โอ้ผมรู้แล้วผมรู้แล้วทำไม ยิงแรงขนาดนี้นี่แกเหมือนฮอกเลยเนี่ย เผื่อใครรู้จักนะฮอกเป็นหุ่นยนต์ใน War Robot ที่แบบนักล่าไททันนะ Ultimate Destro เนี่ยยิงแรงได้ขนาดนี้มันเป็นไปได้ยากนะเนี่ย หรือว่าคือแบบตอนผมเล่นผมแบบไม่ได้ลองใช้อาวุธแบบนี้ เหมือนจะเหลือแค่ผมกับเขาด้วยนะ นายรีบๆเถอะนะ มอบตัวเถอะนะ ขอร้องขี้เกียจ ขี้เกียจไล่นายละ มอบตัวเหอะ มอบตัวเหอะ โอเค น่าจะหมดแล้วนะ ผมลงเลยแล้วกัน เอาจริงดิ นั่นมันคิดใช่ไหม เขาใช้แต้มแน่นอน ดูทรงแล้วอะ อ้าว ปืนผมหันแล้ว <laughs> ปืนของนายติดต่ำเกินไปคิด โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยเลยทีนี้เรียบร้อยแน่ เรียบร้อยแน่ โอ้โอ้ ปืนหลุดแล้ว ปืนหลุดแล้ว ไม่รอด ไม่รอด ลง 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 โอ้ ปันไรแล้วทีนี้ ยิงไม่ได้ต้องบินอย่างเดียว เอช พี เหลือแค่ เจ็ดพัน เรียบร้อยเลยทีนี้ เอา Ao ming ใช้ไม่ได้อีกเลยเหรอ งานหยาบละทีนี้ ตาย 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 ทำไงถึงจะสร้างความเสียหายให้คิดได้มากขนาดนั้นน่ะ งานช้างเลย หลบ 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 อย่า อย่า ทำงี้เลยเหรอ หวัดดีฮาฟู โป้ง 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 เออ ปิ้ว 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 บรรลัยแล้ว เฮ้ย เกือบ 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 เขาเกือบแล้ว เขาเกือบแล้ว ปัง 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 อุ้ย ยังดีนะไททันไม่สามารถหนี เอช พี ได้ ผมก็เหมือนกันอ่ะ โอ้ย เหมือนบีบคั้นให้ออก เออ ออกมาก่อน ออกมาก่อน ปิ้ว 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 โอ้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  เขาไม่ยอมให้ผมแอบ เขาไม่ยอมให้ผมแอบ โอ้ เข้ามาเลยทีนี้ อ่า เกือบแล้ว เกือบแล้ว สาม สอง หนึ่ง เอ้ย โอ้ ไม่รอดครับนะ เกือบ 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 นาตาชา โอ้ เกิดคนละฝั่งกับเขาเลยอะ อย่างนี้เกมก็จบช้านะสิ ผมอยากกลับไปใช้ อยากใช้ Ao ming อะตอนเนี้ย เหมือนมันจะใช้ไททันซ้ำไม่ได้ ใช้หุ่นยนต์ซ้ำได้ ยังมีโอกาสนะถ้าผมจะจัดการเขาได้เนี่ย แต่ผมว่าเวลาคงจะหมดก่อนอะ แล้วเขาอาจจะได้อันดับสองไปตรงนี้ แต่ผมว่าผมจัดการเขาได้นะ ถ้าอาจจะถ้าผมจะใช้นาตาชา เนี่ยแอบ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  เพิ่มเลือดไปด้วย เพิ่ม เอช พี ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เออเอออุ้ย ต้องสกอร์เปียนแล้วล่ะอย่างเงี้ย อีกหนึ่งนาทียี่สิบวิสกอร์เปียนอาจจะมีลุ้นนะ เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นสกอร์เปียนทำได้แน่ มาโอกาสกดดันตึงเครียดแล้วเหงื่อเต็มมือผมเลยตอนเนี้ย จัดการกับคิดมันไม่ใช่ยากขนาดนั้นหรอกโป้งโป้งโป้งอุ้ยมันลดช้ามากมันลดช้ามาก มันค่อยๆลดมันค่อยๆลดอยู่มันค่อยๆลดกลับไปกลับไป อุ้ย เกือบแล้วผมน่ะ เกือบเกือบเกือบ อุ้ยถ้าเราไปเต็มแม็กอีกทีหนึ่งผมว่าเราจัดการคิดได้แน่นอน มันต้องทำได้นะ โอ้เขาจะเอาโล่มาบีบใส่ เฮ้ยไม่เอานะ ปิ้ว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 ตายเถอะตายเถอะตายเถอะ เอาเกือบแล้วครับนะ เกือบแล้วเอาอีกรอบเอาอีกรอบ สกอร์เปียนนายเป็นความหวังยี่สิบวิสุดท้ายฉันต้องเป็นที่หนึ่ง เร็ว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 ไป เอ้ยอีกนิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวครับ โอ้โอ้โอเคที่หนึ่งไหมจบเถอะนะ จบเถอะ ที่หนึ่งไหมที่หนึ่งไหม อย่าอย่าสปอนตัวมาอีกโอ้ สี่วิสุดท้ายใครจะไปตีกันได้ โอเคมาจบเกม ผมได้อันดับที่เท่าไหร่อันดับหนึ่ง ทำลายหุ่นยนต์ไปแปดตัว โอเค อืม Ao ming นี่ สามแสนครับนะ สี่คีย์การ์ด อ้าวเวลขึ้นเฉยเลย ปลดล็อกหุ่นยนต์ใหม่ ของใหม่ เหมือนจะโมดูลใหม่ด้วยฮะ ไหนไปดูหุ่นยนต์ใหม่สิ โอ้เหนื่อยจริงๆครับกับโหมดเมื่อกี้เนี่ย เอาละ ไหนดูซิ สกอร์เปียนฮอค ใช้หนึ่งหมื่นชิ้นเลยเหรอฮอคเนี่ย นี่ไงหุ่นยนต์ใหม่ที่ผมเพิ่งปลดล็อก โอเคมามาสรุปเกี่ยวกับ Ao ming กันดีกว่า Ao ming เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมก่อนหน้านี้ผมก็ลอง test ไปบ้างแล้วล่ะเพราะว่าในคลิปนี้ footage คงจะน้อยจริงๆแหละเกี่ยวกับ Ao ming เนี่ยเพราะว่าชาร์จไม่เต็มสักที แล้วก็ใช้ได้น้อยด้วยเพราะว่าไม่ค่อยอืดมาก Ao ming เนี่ยถ้าที่ผมดูแล้วนะถ้าผมเอา Ao ming เนี่ยไปบวกตรงๆกับเอเธอร์เนี่ยผมคิดว่า คงไม่รอดหรอกครับนะถ้าเอา Ao ming ไปบวกกับเอเธอร์เนี่ย หรืออาร์เธอร์เนี่ยน่าจะอาร์เธอร์นะ อาร์เธอร์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไททันที่ อึดมากนะคือตรงกันข้ามกับ Ao ming เลยเอเธอร์อาร์เธอร์เนี่ยคือโล่เขาเนี่ยล้านกว่าเลยนะ แต่ว่า พลังป้องกันจริงๆถ้าโล่แตกเนี่ยตัวของเขาเนี่ยแค่สามแสน แล้วก็นะเพราะฉะนั้น Ao ming ถ้าเอถ้าอาร์เธอร์ไม่ถ้า อาร์เธอร์เนี่ยไม่มีโล่ผมว่า Ao ming ก็มีลุ้นจะจัดการได้นะ ส่วนคิดของผมนะสี่แสนเก้านะ คิดเนี่ย ก็นะดูแล้วถ้าเดี๋ยวผมไปลองบวกกับคิดมาในแมตช์ตะลุมบอลตอนนั้นนะ ผมกับคิดอาจจะตายพร้อมกันก็ได้นะผมอาจจะต้องแบบ ลงมาข้างล่างให้มีแต้มป้องกันอ่ะต้องมีการไปฮิวด้วยถึงจะจัดการคิดได้นะ แต่ถ้าอยู่ในที่โล่งผมคิดว่าคิดยังไงก็จัดการ Ao ming ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น Ao ming ผมว่าต้องเล่นอย่างมีกลยุทธ์สักหน่อยอ่ะ โอ้โอเคแล้วก็ใครให้รีวิวไททันตัวไหนบอกได้นะแต่ <laughs> แค่นี้ก็เกือบเกือบตายแล้วฟาร์มเหนื่อยมาก โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ